สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในปัญญาจารย์บทที่ เก้า ข้อ สิบสามถึงสิบหก นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าชีวิตที่มีค่าผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์นะครับข้าพเจ้าเห็นเรื่องสติปัญญาภายใต้ดวงอาทิตย์เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่โตดังต่อไปนี้ยังมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งมีคนอยู่ในเมืองนั้นน้อยคนแล้วมีมหาราชามาตีเมืองนั้นและล้อมเมืองนั้นไว้และสร้างเครื่องล้อมไว้รอบเมืองแต่ในเมืองนั้นมีชายฉลาดแต่ยากจนคนหนึ่งชายคนนี้ช่วยเมืองนั้นไว้ให้รอดด้วยสติปัญญาของตนแต่หามีใครจดจำและลึกถึงชายยากจนคนนี้ไม่แต่ข้าพเจ้าว่าสติปัญญาก็ดีกว่ากำลังวังชาถึงสติปัญญาของชายคนนั้นจะถูกดูแคลนและถ้อยคำของเขาไม่มีใครฟังก็ตามทีจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าชีวิตของคนที่มีค่าเนี่ยจะมีลักษณะอย่างน้อยสี่ประการด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือเขามีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับคำว่าในเมืองนี้ยังมีคนฉลาดอยู่แต่ยากจนอยู่คำว่าฉลาดแต่ยากจนในที่นี้เนี่ยนะครับในภาษาเดิมมันใช้รากศัพท์ว่า seclude ซึ่งหมายถึงโง่เง่าในสายตาของคนอื่นเขาเป็นคนฉลาดครับแต่เขาเป็นคนโง่ในสายตาของคนอื่นแต่ว่าคนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ที่มีปัญญาเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของคนอื่นครับคนมีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาหมายถึงเรารู้ว่าสิ่งที่มีค่าคืออะไรและเรายึดถึงสิ่งมีค่านั้นเขาอาจจะเป็นคนยากจนถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนฉลาดก็ตามเพราะเขาอาจจะเลือกวิถีอันเรียบง่ายไม่ไปฟุ้งเฟ้อไม่ไฮโซภายนอกชีวิตของเขาอาจจะพอใจแบบนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างกับเราในจุดนี้นะครับพระองค์ทรงฉลาดพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งความฉลาดแต่พระองค์ทรงเลือกที่จะอยู่ในโลกนี้ด้วยชีวิตที่สมถะเหลือเกินนะครับพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างกับเราเมื่อพระองค์ทรงเลือกในโลกนี้พระองค์ทรงอยู่อย่างช่างไม้เราขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างกับเราชีวิตที่มีค่าชีวิตที่อยู่ด้วยปัญญาครับอันที่สองต้องช่วยคนอื่นด้วยปัญญาจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเราสังเกตว่าปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเมืองเล็กๆเมืองนี้ถูกมหาราชามาโจมตีแปลว่าปัญหาเกินความเข้าใจแล้วครับและชายคนนี้ก็ได้ใช้ปัญญาช่วยเมืองนี้ไว้ถามว่าเขาช่วยใครช่วยคนที่ดูถูกเหยียดหยามเขาแล้วถามว่าเขารู้ไหมครับว่าคนเมืองนี้จะไม่ได้สนใจเขาอีกต่อไปเขารู้ครับแต่เขายังช่วยนั่นเป็นเพราะอะไรครับเพราะปัญญานั้นจะเกิดประโยชน์อะไรครับถ้าปัญญาไม่มีเพื่อช่วยใครแม้ว่าคนนั้นจะไม่น่าช่วยก็ตามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงช่วยเหลือมนุษย์แม้ว่ามนุษย์ไม่ค่อยน่ารักอันที่สามนะครับช่วยคนอื่นโดยไม่หวังค่าแน่นอนอย่างที่ผมได้กล่าวแล้วว่าชาวเมืองนี้เนี่ยนะครับไม่ได้จดจำผู้ชายที่ยากจนคนนี้ถามว่าผู้ชายคนนี้รู้ไหมครับว่าคนเหล่านี้ดูถูกเขาเขารู้ครับแล้วเขาก็ช่วยเหลือแล้วเขาก็รู้ว่าคนเมืองนี้สันดานเป็นยังไงเขาก็ยินดีช่วยเหลือครับนั่นเป็นท่าทีที่ถูกต้องครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงทราบไหมครับว่ามนุษย์จะปฏิเสธพระองค์พระองค์ทรงทราบแต่พระองค์ยังทรงช่วยเหลือมนุษย์และนั่นแหละครับมันอยู่ที่เราเองว่าเราจะรับพระคุณของพระเจ้าต่อไปเพียงไรประการที่สี่ก็คือคนนี้ยังคงเป็นคนที่มีปัญญาต่อไป ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าในข้อที่สิบหกบอกว่าสติปัญญาก็ดีกว่ากำลังวังชาสติปัญญาของชายคนนั้นจะถูกดูแคลนและถ้อยคำของเขาไม่มีใครฟังก็ตามจะสังเกตว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับชาวเมืองนี้ก็ไม่ฟังเขาอีกต่อไปแต่เขาก็ยังเป็นคนที่มีปัญญาอยู่ดีนั่นแหละครับดังนั้นเองเนี่ยขอหนุนใจเราทั้งหลายนะครับว่าชีวิตของคนที่มีค่าเนี่ยอันที่หนึ่งเขามีชีวิตด้วยปัญญาอันที่สองเขาต้องช่วยคนอื่นครับถ้าไม่ช่วยคนอื่นด้วยปัญญาปัญญาที่มีอยู่ก็ไร้ค่าสิ่งที่สามช่วยคนอื่นโดยไม่หวังค่าและประการที่สี่ก็คือคนนี้ยังอยู่ด้วยปัญญาต่อไปก็ขอพระเจ้าอวยพรให้เราเป็นคนที่มีค่าครับอยู่กับปัญญาอยู่เสมอพระเจ้าอวยพรครับ